สวัสดีค่ะ สวัสดีปีใหม่เด้อค่ะ มื้อนี้ยายอีสานพามาทำบุญ เช้ามื้อแรกของวันที่ 1 มกรา ปี 2565 ทำบุญกัน ได้ฤกษ์ดี ทุกคนมีความสุขความเจริญ ทำบุญต้อนรับปีใหม่ บ้านศรีเวียงชัย บ้านเวียงแก้ว อำเภอกระนวน จังหวัดขอนแก่น มื้อนี้เพิ่นรวมตัวกันทำบุญ
ต่อไปครับผม ขอบคุณ สวัสดีครับ
ตัดกองจุด อันนี้เป็นกองผ้าป่า มาทำบุญ
ตั้งใจปกครองดูแล
อันนี้เป็นข้าวที่เพิ่นเอามา ข้าวขึ้นเล้าเนาะ ข้าวปากเล้าบ้านเฮาเอิ้น มาทำ
ต่อไปนะครับ
ผู้คนมาร่วม
ของเรา
ชาวบ้าน ไปเบิ่ง พาเบิ่งบรรยากาศเนาะค่ะเนาะ
ระวังทางเขาขอบคุณ บางครั้งบางทีความขาดตกบกพร่องก็เป็นเรื่องธรรมดานะครับ แต่ว่าเราก็พยายามเฮ็ดให้สมบูรณ์ที่สุดนะครับ อย่าลืมพี่น้อง ถวาย
ปีนี้ก็ส่งหลวงพ่อมา บ่มีผู้นอน ยามส่งก็ส่งยาก ผู้ไปรับก็ซุมเก่า ผู้ไปส่งก็ซุมเก่า ทางเที่ยวหลวงพ่อเสียหายก็เลยว่าของทางการเป็นขอบคุณหลายๆ สาธุ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา
จุดนี้เป็นจุดผ้าป่า เพิ่นเฮ็ดบุญกุ้มข้าวใหญ่นำปีใหม่ ข้าวปากเล้า ทุกคนก็สิเอาที่มา พิธีกรรม
ถวายแล้วเพิ่นสิพาพิธีสู่ขวัญข้าว พี่น้องบ่ทันเมือเด้ เพิ่นแล้วบ่ทันเมือ
ข้าว
นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ พุทธคุณัง
นี่เพิ่นถวายทาน ต้นผ้าป่า ถวายเงิน ถวายซอง เพิ่นถวายผ้าป่า ถวายต้นเงิน ถวายซอง
ต้องมีคุณ RTK มาด้วย
ปีใหม่มาฮอดแล้ว ปีใหม่มันบ่ดีก็ติดไปนำปีเก่าเด้อ
เสียงพระอาจารย์ สาธุ
ทุกคนมีความสุขความเจริญ ในพระพุทธศาสนา ได้เกิดมาเป็นคนไทย ทั้งหมดนับถือศาสนาพุทธ มีความเลื่อมใส สิ่งใดสิ่งใดให้ติดนำปีเก่า ทำจิตใจใหม่ เฮ็ดใหม่ ทำใหม่ อย่ามีแฟนใหม่เด้อล่ะ ปะริปูเรนติ สาคะรัง
รับพรนำกัน
เอวะเมวะ อิโต ทินนัง เปตานัง อุปะกัปปะติ อิจฉิตัง ปัตถิตัง ตุมหัง ขิปปะเมวะ สะมิชฌะตุ สัพเพ ปูเรนตุ สังกัปปา จันโท ปัณณะระโส ยะถา มะณิ โชติระโส ยะถา
สัพพีติโย
เพิ่นเฮ็ดบุญกุ้มข้าวใหญ่นำแม่นบ่ เพิ่นเฮ็ดบุญกุ้มข้าวใหญ่นำติ โอ้ มื้อนี้ปีใหม่เพิ่นก็เฮ็ดบุญกุ้มข้าวใหญ่พร้อม มื้อนี้เพิ่นเฮ็ดโรงทาน
ถ่ายวิดีโอ ถ่ายวิดีโอสิ
มื้อนี้เพิ่นเฮ็ดโรงทาน มื้อนี้เพิ่นเฮ็ดโรงทาน โอ้ย อุดมสมบูรณ์บ้านเฮาเนาะ อุดมสมบูรณ์ โอ้
สวัสดีปีใหม่เด้อ เศรษฐีเป็นมหาเศรษฐี
สาธุ สมพรปากบาเด้อ มาต่อแถวโรงทาน กินบ่หมก กินบ่บก จกบ่ลงเด้อ บ้านเวียงแก้ว บ้านศรีเวียงชัย อำเภอกระนวน จังหวัดขอนแก่น ฮักกันแพงกัน หมู่บ้านสามัคคี
คณะกรรมการ